เครียดโดนบูลลี่ทำหน้าเป็นเด็กเส้นกว่าจะเป็นมายด์ ณภศศิไม่ง่ายเจอมรสุมดราม่ากว่าจะเป็นมายด์ ณภศศิทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายเจอมรสุมดราม่าเครียดหนักโดนบูลลี่ทำหน้าเป็นเด็กเส้นเสียเซลล์ปล่อยตนเองอ้วนไร้คนจ้างเป็นสาวหมวยที่สวยเซ็กซี่ที่กำลังได้รับความสนใจบนโลกโซเชียลอยู่ในตอนนี้สำหรับมายด์ ณภศศิ สุรวรรณหรือมายด์อุทัยทิพย์กว่าจะมาถึงจุดนี้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบโดยมายด์เคยเล่าประวัติและชีวิตของตนเองในช่อง ติ๊กต็อก มายด์ว่ากว่าจะมาเป็นมายด์ทุกวันนี้ผ่านอะไรมาบ้างตอนเด็กๆที่บ้านทำโรงไม้เรียนที่จังหวัดชลบุรีมีน้องสาวหนึ่งคนคุณแม่บอกว่าจริงๆเราเป็นเด็กดื้อเงียบชอบทำกิจกรรมทั้งเต้นทั้งรำเอาทุกอย่างช่วงสมัยมัธยมมีงานถ่ายแบบได้ไปประกวดอุทัยทิพย์ได้รางวัลชนะเลิศเป็นเหตุที่ทำให้เริ่มเข้าสู่วงการสมัยนั้นการทำศัลยกรรมยังไม่เป็นที่ยอมรับโดนบูลลี่ว่าทำจมูกทำหน้าฉีดฟิลเลอร์แถมตอนชนะมาเขาก็หาว่าเราเป็นเด็กเส้นต่อมาได้เรียนนิเทศจุฬาตอนนั้นได้ทำจมูกแล้วเลยได้เริ่มเข้ามาทำงานในวงการแบบเต็มตัวเคยเป็นดีเจเคยเล่นหนังเรื่องอวสานโลกสวยจริงๆทำงานมาหลายอย่างมากแต่ไม่ปังสักทีแถมเจอมรสุมดราม่าเครียดมากๆจนปล่อยตัวเองอ้วนทำให้ขาดความมั่นใจในตนเองช่วงนั้นงานก็ไม่มีเลยหลังจากมายด์ได้โพสต์วิดีโอก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิตอนนั้นน่ารักมากค่ะแต่ตอนนี้กลายเป็นคนสวยมากแทนน่ารักตั้งแต่เด็กเลยนะคะน่ารักขึ้นทุกปีเลยค่ะติดตามตั้งแต่อุทัยทิพย์น่ารักขนาดนี้ยังโดนบูลลี่